นี่คือขั้วหลอดไฟ E27 แบบเกี่ยวสายของ Sentoshi นะครับผมตัวนี้จะมี 2 สีนะครับสีดำแล้วก็สีเทาแล้วก็มีสายตัวนี้มาให้ด้วยนะครับผมสายตัวยาวขนาดไหนเอ่ยยาวขนาด 10 เซนติเมตรนะครับผมไม่เชื่อก็วัดดูได้นี่ครับผมประมาณ 10 เซนติเมตรนะครับผมตัวนี้เอาไว้เกี่ยวสายได้เลยนะครับผมสบายมากตัวนี้ขั้ว E27 ใช้กับหลอดไฟ E27 เช่นกันนะครับผมจะเป็นหลอด LED ก็ได้นะครับผมตัวนี้เราลองกับหลอด LED นะครับผมขอให้ใช้ไฟบ้านนะครับผมก็ใช้กับตัวนี้ได้นะครับผมนอกจากหลอด LED แล้วก็ต้องมีหลอดแบบไส้ก็ใช้ได้นะครับผมหลอดไส้ตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับผมนี่ไว้เป็นโคมระย้าเป็นไฟระย้าตามทางก็ได้นะครับผมตัวนี้นะฮะตัวขั้วนะครับมีแบบกันน้ำแบบนี้เลยนะครับผมตัวโครงก็ทำมาจากพลาสติกน้ำหนักเบาเกี่ยวสายได้สบายรองรับหลอดไฟได้สูงสุดถึง 60 วัตต์เอาไปลองใช้ดูนะครับผมขั้วไฟแบบ E27 แบบเกี่ยวสายเอาไปลองใช้ดูนะครับ